ในอดีตเองนางบีก็ไม่ใช่คนดีเลยค่ะ นางบีกินเหล้านางบีเที่ยวค่ะพระเจ้าขา นางบีเฮ็ดบัดสุยางค่ะ ยกเว้นยาเสพติดนางบีไม่เคยยุ่งเลย
ตำบักหุ่งอีกแล้ว
นะคะ นางบีไม่เคยค่ะมื้อเจ้าค่ะในเรื่องจังซันพวกยาเสพติดบ่เอาค่ะ นางบีเคยหมดค่ะ นางบีเคยเล่นน้ำเต้าแล้วตำรวจไล่จับค่ะแม้กระทั่งกูเล่นตาละบาท2 บาทตำรวจยังจับกูเลย เอออีหลีค่ะนางบีเองก็ไม่ใช่คนที่ดีนะคะมื้อเจ้าขา บ่แมนค่ะ ฉะนั้นแต่ว่าการที่เขาแบบว่ายุ่งเรื่องของผู้อื่นเขา แล้วมันกลับมาทำร้ายตัวเรานะคะ เขาก็ต้องไปเฮ็ดดอก นะคะ เราไม่ต้องไปทำหรอกค่ะมื้อเจ้าค่ะ เราไม่ต้องไปยุ่งหรอก ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของเขาไป เนาะ ให้เขาขอโทษผ่านสื่อผ่านโซเชียล อันนั้นอยู่ที่ดุลพินิจของเขาเลยค่ะ นะคะ แล้วแต่เลยค่ะ อยู่ที่จิตสำนึกของเขาเลยค่ะนางบีคือนางบียกโทษให้
โอเค
นะคะนางบียกโทษให้ค่ะนางบีไม่ติดใจเอาเรื่องนะคะนางบีไม่เช็คบิลค่ะนางบีขอ cancel บิลแทนก็แล้วกัน เนาะในเมื่อน้อง เขายอมรับผิดในเมื่อน้อง เขากล้ามาขอโทษในเมื่อน้องเขารู้ว่าเขาทำผิด นางบีเองก็พร้อมที่จะให้อภัยค่ะ นางบีไม่ใช่คนที่ใจจืดใจดำขนาดนั้น นะคะ มันก็อาจจะเป็นบทเรียนของเขาด้วยนะคะ ที่แบบว่าต่อไปนี้นางบีก็หวังว่าน้องควรที่จะทำอะไรก่อนที่ ควรที่จะคิดก่อนที่จะทำอะไรลงไป เพราะว่า มันเป็นผลของการกระทำทุกคนทุกคนเข้าใจบอ นะคะมือเจ้าค่ะ ทุกคนเข้าใจที่นางบีเว้าแม่นว่ามันเป็นผลของการกระทำ นะคะ ให้เขาออกมาขอโทษไม่เป็นไรค่ะ แล้วแต่เขาเลยค่ะนางบี คือนางบีไม่ติดใจแล้วนะคะมือเจ้าค่ะนางบีเองก็ได้ฮู้แล้วนางบีก็ได้เห็นสิ่งที่น้องทำลงไปและผลลัพธ์ที่น้องได้รับมันเป็นยังไงนางบีก็ได้เห็นแล้วนะคะมือเจ้าขา บ่เป็นอย่างค่ะ ทุกคนทุกคนหยุด ให้ทุกคนหยุดก็แล้วกันนะคะ ถือว่านางบีขอ เนาะถือว่านางบีขอค่ะ เพราะว่านางบีเองก็ไม่ได้อยากจะเห็นใครที่มาอยู่บนความทุกข์นะคะมือเจ้าขา เนาะ เพราะมันเป็นผลของการกระทำค่ะ ทุกคนผลของการกระทำนั่นแหละคือผลของการกระทำฉะนั้นนะคะ เวลาคนเราเวลาจะทำอะไรหรือว่าสิบอีหยังก็ตามแต่ ให้คิดดูดีๆ ว่ามันคุ้มบอ นะคะ ว่ามันคุ้มไหม ถ้าเกิดว่ามันไม่คุ้ม ไม่ต้องไปแลกค่ะ ไม่ต้องไปแลกค่ะ สิ่งที่เราทำมา หลาย ๆ ปีสะสมมาหลาย ๆ ปี แต่ถ้าเกิดว่า เราทำลงไปแค่นิดเดียว แล้วมันกลับมาทำร้ายเราทั้งชีวิตนะคะ บ่ต้องเฮ็ด มันบ่คุ้ม นะคะ น้องมือเจ้าเนาะ นางบีไม่มีอะไรที่จะกลัวค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่นางบีพูดไป มันเป็นความจริงทุกประการ มันเป็นสิ่งที่นางบีรับรู้มาทุกประการค่ะ เนาะ ฉะนั้นนางบีไม่มีอะไรที่จะกลัวค่ะ นางบีสามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างสง่างามค่ะ อันนี้คือในความรู้สึกและในส่วนที่นางบีเป็นนะคะ มื้อเจ้าขา นางบีไม่มีอะไรที่นางบีจะต้องกลัวหรือว่าจะต้องออกมาแก้ตัว หรือว่าจะต้องออกมาพูดอีกในเรื่องที่ทำให้มันดูดีขึ้น ไม่ค่ะ นางบีตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ มื้อเจ้าขา นางบีบอกเลยค่ะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้านางบีไม่มีอะไรที่มันไม่จริง ทุกคนจะได้รู้นะคะ ทุกคนเคยฮู้แม่นบ่ อะไรที่มันไม่จริง จะไม่เคยออกจากปากนางบี ก่อนที่นางบีสิเว้าสิว่าอีหยังทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าไม่มีมูลฟังไว้เลยค่ะ นางบีจะไม่พูดโดยเด็ดขาด และอีกอย่างหนึ่งนางบีไม่ชอบยุ่งเรื่องของใคร นางบีบ่มักยุ่งเรื่องของผู้ใด ทุกคนจำได้ไหมวันนั้นที่นางบีสาบาน นางบีพูดแล้วนางบีสาบาน บอกว่าถ้าเกิดว่าสิ่งที่นางบีพูดไม่จริง ขอให้นางบีชิบหาย ขอให้นางบีมีอันเป็นไป ภายในวันพรุ่งนี้ จำได้ใช่ไหมคะ จำได้ใช่ไหม นั่นแหละค่ะ คือนางบีไม่กลัวค่ะ มื้อเจ้าค่ะ นางบีไม่ใช่คนที่ชอบสาบานพร่ำเพรื่อ ไม่ค่ะ แต่นางบีแค่แสดงความจริงใจให้เห็น แค่นั้นเองค่ะ นะคะ นางบีเป็นคนแบบนี้ค่ะทุกคน และนางบีไม่ยุ่งเรื่องของใครค่ะ นางบีด่าแต่ลูกด่าแต่ผัวค่ะ แต่นางบีไม่เคยไประรานด่าใครเลย ถึงนางบีจะปากไม่ดีนะคะ นางบีก็ปากไม่ดีเฉพาะแต่คนในครอบครัวค่ะ นางบีบ่เคยเอาใครขึ้นมาด่า เอาใครขึ้นมาแขวน เอาใครขึ้นมาว่าก่อน ไม่เคยค่ะ นางบีบ่เคย อันนี้คือตัวนางบี นางบีรู้ค่ะ ฉันรู้ดีว่าฉันเป็นคนยังไง และสิ่งที่ฉันพูดไปทั้งหมด ถ้าเกิดว่าฉันบ่ได้รับรู้อย่างเลย ฉันก็ไม่พูด แค่นั้นเอง แต่ ณ ตอนนี้นะคะ ถามว่า ณ ตอนนั้นนางบีรู้สึกยังไงกับที่น้องเขาออกมาพูดนะคะ มื้อเจ้าขา เราก็เลย ณ ตอนนั้นนะคะ ณ ตอนนั้นเราก็มีความรู้สึกบ้างค่ะ คือเขาบอกเหมือนกับว่าประมาณแบบว่าน้องเหมือนกับว่าบ่ได้ว่าให้นางบีนะคะ น้องก็ไม่ได้ว่าให้นางบีจริงๆแหละค่ะ แต่น้องก็ไม่ได้เข้าข้างนางบีนะคะ มื้อเจ้าขา น้องบอกว่าเป็นกลางนะคะ น้องบอกว่าเป็นกลาง นางบีเองก็บ่เข้าใจคือกันนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ มันผ่านไปแล้ว มันผ่านไปแล้ว ต่อไปนี้นางบีก็ขอแค่แบบว่าให้น้องนะคะ เวลาจะทำอะไร เวลาสิเฮ็ดจังใด เวลาจะทำอะไรลงไป ขอให้ค่ะ คนที่แบบว่ามาต่อว่าให้นางบี นางบีก็ไม่เป็นไรค่ะ นางบีปล่อยผ่านไปเลย ต่างคนต่างความคิดต่างจิตใจนะคะ มื้อเจ้าค่ะ แต่อันไหนที่มันรับไม่ได้จริงๆ อันนี้ก็ขอพิจารณาเป็นเคสๆ เนาะ มื้อเจ้าเนาะ